คานเสาตอม่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูพังถล่ม คนงานเจ็บ ห้า ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู เดินทางเข้าตรวจสอบ หลังจากได้รับแจ้งมีเสาตอม่อรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างพังถล่มลงมา ทำให้มีคนงานได้รับบาดเจ็บหลายคน เหตุเกิดบนถนนแจ้งวัฒนะ หน้าห้างแมคโคร สาขาแจ้งวัฒนะ ตำบลคลองเกลือ อำเภอปากเกร็ด จึงรุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคนงานได้รับบาดเจ็บ ห้า คน นั่งและนอนกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาลกรมชลประทานปากเกร็ด ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าตัวคานเสาตอม่อรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนั้นถล่มลงมาพังเสียหาย จากการสอบปากคำนายณรงค์ศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ชาวจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นหนึ่งในคนงานที่ได้รับบาดเจ็บให้การว่าขณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตนเองและคนงานรวมถึงโฟร์แมน ผู้ควบคุมงานรวม ห้า คน กำลังทำการเทคอนกรีตอยู่บนเสาตอม่อดังกล่าว แต่เพิ่งจะเริ่มเทคอนกรีตได้เพียงไม่กี่นาที ตัวคานนั้นก็พังถล่มลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำให้ทุกคนตกลงมาพร้อมกับเศษซากเหล็กและคอนกรีต ที่มีความสูงประมาณ ห้า เมตร เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานก่อสร้าง เร่งทำการเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนรุ่งเช้า เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้การจราจรติดขัด ส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นได้ทำการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้ พร้อมกับจะต้องทำการสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมถึงสาเหตุอีกครั้ง